สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ขอสวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ ข้าพเจ้าวรุณภาวิระพรสวรรค์ ปัจจุบันรับใช้พระเจ้าอยู่ในกลุ่มโปรคริสตจักรความจริงตรัง วันนี้ข้าพเจ้าอยากจะมาขอบคุณพระเจ้าถึงการยึดมั่นในความเชื่ออย่างไม่หวั่นไหว เมื่อสามปีที่แล้วนะคะ ข้าพเจ้าได้อธิษฐานกับพระเจ้าเผื่อลูกสาวในการที่จะเข้าศึกษาต่อ นะคะ ซึ่งเป็นช่วงรอยต่อว่าเราจะเปลี่ยน ทิศทางในการในด้านการศึกษาของลูกดีไหมนะคะ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยข้าพเจ้าอธิษฐาน กับพระเจ้าทุกวันนะคะ แล้วก็รอคอยคำตอบจากพระเจ้าว่าใช่ โรงเรียนหรือแผนการเรียนที่ข้าพเจ้าได้ คิดไว้ไหมนะคะ ข้าพเจ้าคาดหวังคำตอบจากพระเจ้า แต่เมื่อถึงเวลานะคะ ข้าพเจ้าไม่ได้ยินเสียงคำตอบจากพระเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าผิดหวังและ ขาดความเชื่อไปโดยที่ไม่รู้ตัว ข้าพเจ้ามารู้ตัวอีกครั้งหนึ่งเมื่อ ปีนี้ค่ะพี่น้องผ่านมาแล้วสามปี ก็คือตอนที่ลูกสาวกำลังจะต้อง สอบต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ข้าพเจ้ารู้ตัวตอนที่ข้าพเจ้าไม่อยากอธิษฐานกับพระเจ้าเผื่อเรื่องนี้ ข้าพเจ้าก็เลย ถามตัวเองว่าทำไม ข้าพเจ้าได้รับคำตอบว่าข้าพเจ้ารู้อยู่แล้วว่ายังไงพระเจ้าก็ไม่ตอบ ข้าพเจ้าก็เลยไม่อธิษฐาน แต่ข้าพเจ้าก็ยังเป็นห่วงลูกนะคะ เพราะว่าอยากให้ลูกได้ไปในทิศทางที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าจริงๆ ข้าพเจ้าก็เลยตัดสินใจที่จะอธิษฐาน แต่ลึกๆแล้วข้าพเจ้ารู้ว่าข้าพเจ้าขาดความเชื่อค่ะพี่น้อง พี่น้องเคยเป็นไหมคะ เพราะว่าเราคาดหวังคำตอบจากพระเจ้าว่าพระเจ้าจะต้องตอบเรา เป็นเป็นคำตอบปลายทางที่เราต้องการ แต่บางครั้งพระเจ้าไม่ได้ตอบเราแบบนั้น ทำให้เราขาดผิดหวังและขาดความเชื่อไป และพระเจ้าก็ได้ส่งผู้นำท่านหนึ่งมาคุยกับข้าพเจ้าในเรื่องการเรียนของลูก โดยที่ท่านก็ไม่ได้ทราบเลยว่า ข้าพเจ้ามีเรื่องนี้ค้างอยู่ในใจนะคะ ข้าพเจ้าไม่ได้เจอผู้นำท่านนี้มา ระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ท่านได้มีโอกาสมามาเยี่ยมที่ตรัง แล้วก็ท่านเปิดประเด็นที่จะพูดถึงการเรียนของลูก เป็นเรื่องแรกเลย โดยที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้พูดอะไร และข้าพเจ้าก็ได้รับเสียงจากพระเจ้าว่า ข้าพเจ้าขาดความเชื่อและ ข้าพเจ้า กำลัง เหมือนบีบบังคับพระเจ้าให้ตอบตามที่ ตามวิถีของข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้ากลับใจใหม่กับพระเจ้า และข้าพเจ้า ก็เริ่มต้นที่จะสารภาพบาปและอธิษฐาน กับพระเจ้าใหม่อีกครั้งว่า ข้าพเจ้าเชื่อมั่น ว่าพระเจ้าทรงนำข้าพเจ้าอยู่ แม้พระเจ้าอาจจะไม่ได้ตอบว่าเป็นโรงเรียนนั้นหรือโรงเรียนนี้แผนการเรียนนั้นหรือแผนการเรียนนี้ แต่ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าหากเราน้อมนำน้อมนำเอาเรื่องนี้เข้ามาร้องทูลต่อพระเจ้า พระเจ้าจะนำพาเราไปทีละก้าว แม้พระเจ้าไม่ได้ตอบเราอย่างชัดเจนว่าทางไหน แต่หนทางที่เรากำลังเดินไปนั้นมีพระเจ้าทรงนำอยู่อย่างแน่นอน ข้าพเจ้าจึงกลับใจใหม่และเริ่มต้นที่จะอธิษฐานกับพระเจ้า และฝากให้พระเจ้าได้นำเราไปทีละก้าว พี่น้องคะ ข้าพเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องว่าหลายครั้งเราอธิษฐานและในคำอธิษฐานของเรานั้นเราคาดหวังคำตอบจากพระเจ้า ที่จะให้พระเจ้าตอบเราอย่างนั้นอย่างนี้ตามวิถีของเรา แต่พระองค์ทรงมีวิถีของพระองค์ค่ะพี่น้องให้เราเรียนรู้วิถีของพระเจ้า และไว้วางใจพระองค์ที่จะอธิษฐานเรื่องฝากเรื่องราวเหล่านั้นไว้ด้วยความเชื่อและความหวังใจด้วยกันนะคะ วันนี้ข้าพเจ้าจึงอยากขอฝากข้อพระคัมภีร์ในฮีบรูบทที่สิบข้อยี่สิบสามที่ได้กล่าวไว้ว่าขอให้เรายึดมั่นในความหวังที่เราทั้งหลายเชื่อและรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหวเพราะว่าพระองค์ผู้ทรงประทานพระสัญญานั้นทรงสัตย์ซื่อพระเจ้าที่ท่านรู้จักนั้นทรงสัตย์ซื่อต่อชีวิตของท่านเสมอนะคะขอบคุณค่ะ